วันนี้ผึ้งน้อยได้มาพบหน้าพบตาพี่น้องท้องถิ่นมอบใจ
ได้อยู่แต่เราไม่มันมีเพลงกรุบๆดี แต่ละขึ้นไปตรงแพมันก็ไม่มีแล้วมั้ง
อากาศเราจะแจ่มใส
เออไม่เห็นมีมืดเลยอ่ะ
สวัสดีครับไปกินมะม่วงก่อน ไปกินมะม่วง
อุ้ยมันซ้ำเดี๋ยวพอดีเนาะมันไม่ร้อนน่ะ
เนเน่มาแล้วเนเน่
น้ำน้ำใสนะน้ำดูน้ำดูสะอาดเพราะว่ามันคือหลายว่าช่วงหนึ่งมันเที่ยวไปไหนเนาะ
เนี่ยยังสื่อจริงกันต่ออยู่ไหมเนี่ย แต่งงานคือกันไหมวะ
มาพี่น้องแม่ เอาไก่ย่างให้หน่อยสิสู้อาจารย์ในไหมอีเปียวบักฮามึง
เอาอะไร
บอกอาจารย์ให้หญิงน่ะ บักม่วงกับฟานมาแบบจบเจือบ่เลยอีแม่บ่เอามาให้บักลายนั่นก็ว่าจะกินเบิดกูว่า ย่าลูกสาวบ่ได้กินนอนแล้วแล้วแซ่บๆประสัน
เอามาขาย
ประสันเบิดไปอีกสองหน่วยอยู่ข้างในพี่ เจียวก็เลิศ มาพี่น้องกินข้าว
ก็มีบ่หอน
ปลาเนี่ย ซับอันซับปลาออกจากอันนั้นนะเธอเจม ซับนางปลาเนี่ย
มือว่าน
ก็ต้องเจาะอันนี้ต้องเจาะ
เมา แพ้ห่างๆพวกกูนะ ลงไปหากันจมน้ำเขาดึงขึ้นมาแบบอ่อนเอเลยเนาะเออา
เนาะ
จนพากันกินนะตกใจ
บ่เป็นอย่างมันบ่สะดวกบ่เป็นอย่าง
หมูกับปั๊มหัวใจข้าวหนึ่งแล้วมันจังป่งป่งขึ้นมา
ทางอะไรแม่
สวัสดีค่ะวันนี้น้องป้องป่ายนะคะวันนี้กับน้องพึ่งค่ะผู้ใด
เนเน่
อ๋อ ส่วนกระเทยมาหลายพี่น้อง วันนี้นะครับวันนี้ตามใจสามีหนึ่งวันนะครับอยากลองแพ้พี่น้อง เจอากระส่วนมากค่ะมือนี้ โดนอีกแล้วค่ะโดนล่อซื้อนะคะเจอาผมว่าจะไปกินนอนเฮือนที่เปียวไว้สันได้ขดตัวค่ะ เจอาแปลว่า เมื่อวานก็มาสั่งวิรกรรมค่ะสไลด์ขี้หินแห่ค่ะหัวเขาเลื่อนเบิด วิวพระราชเมื่อวานนะคะ อุ้ยพี่น้องเขาต้องจอบบางผู้ชายดิเรามาเที่ยวเราเพื่อต้องมาจอบบางผู้ชายเท่านั้นนะเขามาแบบ แบบต้องได้ อุ้ยสูบางบางผู้ชายบอ
อะไรนะ
เจ้าหน้าที่ใส่เสื้อชูชีพเด้อป้องกันอันตรายแจใส่เสื้อชูชีพเลยเด้อ บัดห้าเมาแหละพระราชเสียทานนะ
นั่ง
บ่ได้ห่วงว่าจะยันตัวหน้าบ่อันไหนได้ยันพระราช
นั่งเรือขึ้นมาเลยเดี๋ยว นั่งนั่งเรือขึ้นมาเลยเรารู้เลย
ให้ปึก โอ้ยเจมส์กล้องหลังสวยกว่ากล้องหน้ามาก
จ่องงามแล้วเนาะเอ้ยกล้องหลังมาค่ะ
อ้าวเจมส์เอาไทยดูสิอะไรกันเนี่ย
ได้เอาไปทาจอด
กล้องหลังสวยกว่าคักเลยอ่ะ
จอดใกล้ๆจะมีอยู่บอก
เดี๋ยวสักการสิบมาคากีไปด้วยกล้องหลัง
ทุกคนเขาต้องรีบถ่ายเนื่องจากว่าเขาจะเปิดเพลงแข่งกันกับเฮา
ใช่ กำลังหาอยู่
คุณคุณ กลางเลยพ่อกลางเลย
ใส่
ใช่แค่สองพี่น้อง
พ่อไปกลางเลยผู้ชายอยู่มองกลางพ่อ อ้อมไปมองกลาง เห็นบ่มองนี่มันพี่เจมส์นี่เห็นบ่
อะไรนะ
มันจะเป็นสีแดงมันไม่เนี่ยเอาไปจอดตรงกลางเลย แต่ว่าผู้ใส่รอแพ้ผู้ใดสู
มันมีแต่นี่ไง
เอื้อนเอา
ได้เบิร์ดได้เบิร์ดได้เบิร์ดสุแพ้ได้เบิร์ดได้เบิร์ด
ไม่ติดบ่
โอ้ยอีเปียวมันก็ไม่ปิดอันนี้นะบักห้านี่
โอเคห้าทับหนึ่ง
บอกว่าแม่ผู้เปรียวแล้ว
อะไรนะ
แพ้อีเปียวว่าสีเขาหูจักอยู่ดอก มาพี่น้องกินข้าวเบิ้ง ดูผู้ชายซีมันจะเลิศบอ
มามา
อีเปียวอีเปียวดึงนมลงเปียวดึงนมลง ต้องยั่วเด้อ
แบนละแบนละ
อ๋ออ๋อยังไงยังไง เดี๋ยวนะ
ต้องยั่วผู้ชายอีนี่นี่รอเสือยั่วนี่
น้อยแต่แน่นนะเคยได้ยินไหม
มากลับมาอีกบ่
หลังจากที่มาจากไหนนะมาจากแพนะคะ
กลับแม่กลับมาที่นี่อีกค่ะ
ร้านตำยำหลี่ค่ะ
ทำ
ตำยำอ่องค่
ไตอะไรนะ
ตำยำอองค่ะ
ะ
เออ
อารมณ์ดีห้านาทีอีกสิบวิคือทุกโคกค่ะ
ไม่ขาย
อองยาค่ะงงมาก
วันนี้จะไม่ล้างครกนะคะจนถึงตีหนึ่ง
ประเด็ก บ่
เออ
กูไม่ยอมล้างจริงมั้นี่
ไม่ยอมล้างค่ะ
อร่อยมาก ใครที่จมูกดีอย่ามากินนะเหม็นมาก
อุ้ยวันนี้มีอันนั้นด้วยนะหอยนางรม
อืม
วันนี้เหรอ
อืม
ตอดมา
ยำหอยนางรมไหม
ไม่มีตีนเหรอ
มีมีแต่ไม่มีมีไม่มีวันเนี้ย
ไม่ได้ต้มบอก
อีเปียวว่าตีนตำตำป่าแบบมีตีนแบบตำอร่อยมาก
ไม่ตำตำซั่วตีนอร่อยฉันไม่กินวันนั้นอะ
อืม
ไม่มีคุณแม่
แต่วันนี้ไม่ได้ต้มเนาะ
มึงไม่ได้ใส่ใจ
มันมันหมดมันวันนี้ก็ตื่นสายเพราะของหมด
เออ
ก็ไม่รู้ใครมากินเมื่อคืนหมดตู้เลย
เขาจะตื่นสายนะไม่ชอบเลยอ่ะ
ที่จะวัตถุ
อืม เอาไหมยำหอยนางรม
เอาเนาะ
หรือว่ารอเขาก่อน
รอแขกไหม
เอาแบบปลาร้าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ร้านไม่
ใส่
เอา
ไม่เอา
ข้าวโพด
แบบนี้ใช่
เดี๋ยวเอาร้านอย่างเดียวนะจ๊ะบอกไว้ก่อน
อืมบอกใส่ข้าวโพดเอาแบบ
ใส่ข้าวโพดค่ะแม
พอบอก
่
ไม่เอาข้าวโพด
อีเปรี้ยวเขาเอาข้าวโพดเขาไม่ใช่ข้าวปุ้น
เอาแบบ เอาแบบคล้ายๆแบบว่านั่นแหละเอาโห้ยตากระถินนะนะ
ไม่มีมันนี้ไม่มีมันหมด
หืม
หมด
อืมไม่นะ
เพราะเมื่อวานนี้
ทุกคนดูกระเทย พวกกระเทยนางโชว์มันคุยกันนะพวกไม่รู้เรื่องหรอกเพราะเมาเมวเมาอ่อง
ไข่เจียวอันนั้นนะมีหอเจียวเจียวเจียวอะ
หอมเจียว ไม่มี
ในอินี่เมาอะไร ขอโทษนะคะเจอาลดลงเหรอคะ
ตกเฮ
หมอลำรถคว่ำค่ะตกแพเมื่อวานนะคะ
แบบสดๆแบบนี้แบบแบบตรงตัว ตัว
ยำยำแบบยำ
อืมตรงตัว
ยำแต่ว่าใส่ปลาร้านี่เนาะ
เออเอาแบบนี้แต่แบบเอาแบบนี้เลยอย่างเงี้ยตรงตวง
ใส่สิ ต้องใส่ร้านถ้าไม่ร้านไม่กินไม่ชอบ
งั้นงั้นเอานี้กว่า เหลาเหลาหอยนางรม
เราเออโดยเรา
เออเรา
นะ
หอยเราหอยหมี
โดยโดยแล้วอีนี้ค่ะ
เออ
โดยหรือเปล่า
โดยตรง
อืม
แต่ไม่โดยค่ะพักโดยค่ะ
ขอโทษนะครับวันกับเข้าโรงพยาบาลค่ะ
เออ
ฉันไป ห้าหกหกได้ทั้งวันอ่ะ
อีหาง กูอะกูก็นั่งอยู่อ๋อมันเป็นอย่างจูดๆมากแบบตื่นมาแบบกูไปวันนี้แบบกอกกอกแกกแกกกอกกอกแกกแกก
อีพึ่งเข้าก่อนเปิ้ง อีพึ่งเปิ้งอีเปียวเปิ้งสักพักอีเปียวเปิ้ง
ถ้าไม่ได้กินข้าวนั่นแหละมันไม่ลองท้องนะ
สรุปคืออ๋อเข้าด้วยกันแค่สองคนอื่นไม่เป็นไร
แต่มันไม่ได้จูจาดใด
แม่แต่ว่าคนอื่นคนอื่นเขากิน
มันไม่จูจาดนะ
เขากินแค่โคกสองโคกไงแต่คุณแม่กินกี่โคกเมื่อวานอืมห้าหก
ห้าหกหกได้มั้ง
ห้าหกค่ะ
สองคนนั้นไม่เป็นไรนะ
แล้วก็
ได้เป็นอีกสองคนนะเพราะอีกินนี่กินเยอะสุด
แล้วก็ไม่ได้ใช้จานเล็กนะคะ
อืม
พาข้าวยาคูค่ะอืมอืม
อร่อย
เกินจริง
ใช่ไม่ให้จูดไม่ได้
ไม่ มันไม่ได้ลองท้องน้ำแหละมันก็เลยแบบจูจาดนิดนึง
ไม่อยากไปอยู่ไปหาฉันเพราะคุยกันเรื่องหมา
อุ้ย
เพราะผัวกับเมียเขาเลี้ยงหมา
ต่อแหละ ต่อแหละพวกนี้
จะพาหมาไปหาหมอไม่มึงกูห่วงหมากูอยู่กับมึงหรอกมึงกูจะลงทุนให้มึงทำร้านนะ
เวลาซื้อให้ไปขายเลย
ไม่กูต้องกูต้องพาหมาไปก่อน
ให้ไปขายเลยอย่าขายเลย
ตายเลย
ห่วงหมามากกว่าธุรกิจ
ต่ำ
แล้วกูจะเอาปลาร้าเน่าๆแหละไปขายอะ
อืม
เออ
ปลาร้าเน่าไม่ดอก
ซื้อ ซื้อปลาร้ากับอันนี้ไปเลยค่ะเป็นแบรนด์ไปเลยค่ะ
แต่เธอก็จะทำให้อร่อยกว่าฉันเนาะ
อืม
แกงแกงเนาะ
เธอใส่ผงชูรสหนึ่งทัพพีกูใส่สามกลัวมันไม่นัว
ใส่รถตู้ไปนะใส่รถตู้
ใส่รถตู้
ปลารสต้วนปลารสตู้บอกกับอัน
อืมสายมิตรนะ
เออส่งประตูภาษามีไป
สามิตรเนาะ
ต่ำกับอันนี้เหม็นกุ
แล้วเขาก็ใครตายใครโตดอีแหละ
อืมเออแล้วก็โยนทิ้ง
อืม
โดนทิ้งอู้ทุกคนดูสิ
ค่ะ
บางคนใส่เขา รถหรอไม่ใช่ แต่ว่ารถรถกลัวรถมามันไปทางอันนี้แหมทุกคนเอากลัวกลัวมันเสลกโค้งมา
ฮัลโหล
บางคนใส่มันคำใหญ่ไม่อร่อยนะต้องใส่คำเล็กมันจะกัดเลิศก็บอกนางก็ตัด
อันนี้จะให้สองตัวนะ
กินข้าวด้วยถูก
เออนางก็ตัดพอดีมาก อย่าให้หลายหลายสมมติอย่าให้เยอะ
เออ
เอา
ข้าวโพดข้าวโพดหมดแล้วไม่กูไม่กินข้าวโพดจะบอก
เออ
ไม่หนัง
พึ่งน้อยไม่ชอบเล็กๆน้องก็เลยตัดใหญ่ๆให้
ฮะ
อร่อยสัว
โอ้ยน้ำหน่อยนี่นะ
อันนี้หมอยล่า
อืม
อ่ามีน้ำหลวงมาสูน ไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่ไม่ได้สิบบาท
ไม่ได้สิ อยากจะตายดูสิ
ที่ถนนนะนี่
บอบอ
ถนนถ้าถ้ามาจากท่าพนมท่าพนมท่าพนมนาแกนะ
เออ
ชุ่มฉ่ำ อืม
เอาตัวมาวางไหมเอาตัวมาวาง
อร่อย
อะไรคือไม่มีอะไร
อยู่กับยำ ร้านตำไบโพล่านะคะทุกคนก็โอเคอยู่ ครบทีมค่ะจะมาเจ๋เมื่อแล้วไปกับผัวค่ะ
เออ โอเคโอเค เอาเมื่อมันเขาไหวอยู่บ่เลย
เอามือเอาไปเลยหนูออกมา
จะได้ไหนวะ เอาอีดอก อะไรวะ
มึงคุยกับใคร
คุยกับเพื่อนเรื่องอะไรข้าวปุ้นว่าจะสั่งข้าวปุ้นมาเพิ่ม
บอจ้ากูคุยมันไม่ใช่ค่ะเธอที่รักเธอที่รักอยู่
เพิ่มที่รักคือสั่งเว้ยที่รักคือ
กูสร้างซุ้มกับเธอคุยกัน
กระตุ้ดบอก
อืมบไอ้กระตูด
กระตุ้ดเอ้ยกระตับตุ๊ดเอ้ย มากินมากิน
กินอะไร
อีกระเทยอ้วน
หมดแล้วค่ะ
เออมากเลย ตอนหนาตอนหลังก็อยู่โบกีโบหยังไปห่าง
ถ้าเปรียบไว้กับสิเมื่อทันทะเนาะ
อืม
ไม่หยัง
ถ้าเปี้ยจะมาคุยกับผู้ชายขนาดนี้ก็กูก็ไม่อยากกินด้วยหรอก
เออ
ตอแหละ
เพื่อนเขาก็นั่งอยู่เนาะ
เพื่อนก็นั่งรอทุกคน แล้วแบบคุยกับผู้กับเกย์น้อยเป็นเมียน่ะอยู่
กีน้อยอะไรบ้าง
ในห้องตั้งนาน ความรู้สึกเราจะเป็นยังไงมาหาเพื่อนอุตส่าห์ไม่รับมาส่งนั่นนี่นู่น มันก็เสียความรู้สึกนะเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ร้านปั๊มอัพนี่นะ
มันก็ไม่ไหวไหม
ที่สกลต่อ
ตัวแม่ว่าเออนั่นนี่นู่น
เออ มานั่ง
เงินเดือนไม่ออกนะแม่นะ ขายทองให้ผู้ชาย ซื้อหลุยให้ผู้ชายซื้อกระเป๋ากระเป๋าให้ผู้ชายกระเป๋าตังค์นะสองสามหมื่น
ปิดกล้องเลยแล้วค่ะเพราะว่ายี่สิบนาทีแล้ว
ซ้อมนีมากแม่
โอ้ยสะโพกอีหางมันรถสิบหลอกกับพ่อใหญ่ซ้ำ
อีดอก
ออกมาจะไปนั่งทำไมข้างในน่ะ
เอ้ยมาทำถ่ายงานเสร็จก่อนออกไป
ป้าป้าเจมส์ก็กลับบ้านเถอะ
ถ่ายงานแล้วก็ไม่ได้ถ่ายอะไร
เธอจะไปส่งมันไหม เธอไม่ไปส่งอีเปรี้ยวเลยเหรอ
ไม่ค่ะ ไม่ตีน้อยไปส่งมันค่ะ
อีเปรี้ยวกูกลับกูไว้ก่อน
อะไร
กูจะกลับแล้ว
ที่ออกมาอยู่
ห้า สี่ สาม สองเจมส์ขึ้นรถ
มันเป็นอย่าง
ถูกประมาณถูกกับเมียเขาอยู่ไปถ่ายเลย
มันตามมันนี่เหรอเก็บมึงไงยีนี่เอ้ย อะไร
ออกมา
อะไร
บักครับ กูจะโทรบอกแม่มึงนะว่ากูเอาไหม
ต้องบอกแม่ทำไม
กูโทรบอกแม่มึง
เพราะว่า
ได้ งงกูไม่เก่งใช่ไหม ฝากก็ได้พี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์สกอนเดอร์ค่ะ น้องเพิ่นเขาจะโทรหาพ่อเขาบักทอบแม่บักทอบก่อน เพิ่นเป็นห่วงค่ะบ่เมื่อนตัวพ่อตัวแม่ว่ามากินกับน้องเพิ่นก็ได้โทษกับผู้ชายสินัดกันไปรีสอร์ทเด้อค่ะ
เอ้ย
บ่ได้ตัวบ่ได้ตัวแม่ได้เห็นคิวน้องพึ่งนะคะแม่โทรเบอร์ปูเปียวเลยนะแม่โทรหาหนูหนูจะกลับบ้านแล้วนะคะแม่ ไปแล้วค่ะ
อีดอก
ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดินหนีพิษภัย